สวัสดีกับวันหยุดอีกครั้งนะคะ ก็เช้านี้ก็บรรยากาศเย็นๆค่ะ อากาศอบอุ่นเลยนะคะ น้องหมาน้องแมวก็ออกมาตากแดดกัน อากาศเริ่มหนาวแล้วค่ะ ตอนนี้ ตอนนี้ อ่า ไร่ของเราก็ปลูกกล้วย ปลูกอะไรเพิ่มเติมไปนะคะ บริเวณข้างๆ ส่วนนี้เป็นแมวที่เลี้ยงไว้สองตัวแล้วก็เจ้าตาลนะคะ เขาหนาวค่ะ ก็เลยมาตากแดด อันนี้เป็นน้ำมะพร้าวนะคะ น้ำมะพร้าวสดจากบ้านนะคะ น้องแมวกำลังเล่น อันนี้เพิ่งได้มาใหม่ค่ะ ก็คือเป็นดอกกุหลาบพันเลื้อยนะคะ เราจะทำซุ้มตรงนี้ค่ะ ให้ ให้ อ่า เป็นกุหลาบเลื้อยขึ้นไปนะคะ เป็นซุ้มเลย จะได้สวยงามนะคะ นี่ฝากเพื่อนซื้อที่จังหวัดเชียงรายอะค่ะ สวยมากๆ ดอก มีดอกสีขาวนะคะ นี่ค่ะ ถ้าเลื้อยเต็มคงจะสวยน่าดูเลยค่ะ อ่า อันนี้ก็จะพามาดู อ่า โรงวัวนะคะ แม่
ไหน
อันนี้คุณแม่ค่ะ
ออกมาเองค่ะ
อ่า พ่อกำลังทำความสะอาดนะคะ อันนี้เจ้าไก่ของเรานะคะ ที่ออกลูกมา มีจำนวนเยอะค่ะ ตอนนี้มีลูกๆเกิดมาเยอะ อันนี้ก็ทำเป็นมาม่าเกาหลีกันทานนะคะ เด็กๆก็มาเที่ยว เนื้อมะพร้าวค่ะ ที่ทำเมื่อกี้ค่ะ จากน้ำมะพร้าว อ่า ทีนี้เด็กๆจะมีกิจกรรมทำก็คือจะให้ปลูกต้นดอกกุหลาบนี่ค่ะ เป็นซุ้มขึ้นไป เสร็จจากงานปุ๊บก็มา
สนุกไหมครับ
นั่งเล่นค่ะ ปั้นดินกันสนุกเชียว
ไหน
น้องกายบอกสนุกมาก <laughs> อันนี้ก็เริ่มปั้นนะคะ เจ้าไก่ ไก่ในเล้านะคะ ก็อยู่ตามภาษาไก่ น้องวัวค่ะ เอ๊ะ สงสัยทำอะไร งงค่ะ งง อันนั้นก็เป็นไก่นะคะ จะมาเขี่ยพวกหนอนกิน นี้เราจะเริ่มทำมันบดนะคะ แล้วก็ทำสเต็กทานกัน
พี่อยากกินมันบดสกายเย็นปะ
ในวันหยุดนี้นะคะ
อร่อยไหมสกาย
เด็กๆมีความสุขค่ะ ได้ทำกิจกรรมร่วมกันในครอบครัวนะคะ อันนี้ทำสเต็กไก่ อบไก่ทานกัน โอ้โห เล่นดินค่ะ เปื้อนหมดเลย ทั้งพี่ทั้งน้อง เป็นสเต็กที่หมักไว้ค่ะ ก็วันนี้ไม่ได้ทำอะไรมากก็ อ่า จะทำความสะอาดบ้านนะคะ ทำความสะอาดบ้านแล้วก็ไอ อันนี้จะเป็นพ่อเขาเพิ่งทำใหม่อะค่ะ จบแค่นี้นะคะ เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ